สวัสดีครับ คุณผู้ชม วันนี้จะมา เปิดตัว รถรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเพิ่งได้รับมานะเป็นรถประกอบนอกเป็นรถนำเข้า ลักษณะของบอดี้ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นท็อปนะฮะ เดี๋ยวสักพักหนึ่ง เราจะ ไปชมกัน ว่า ความมหัศจรรย์ของรถรุ่นนี้มันอยู่ที่ตรงไหน ทำไม หลายๆคน ไม่ว่าจะเป็น ชาวต่างประเทศ หรือว่าแม้แต่ในงาน มอเตอร์โชว์ที่ เพิ่งผ่านมานี้ หลายคนทวินหาอยากได้เหลือเกิน แต่ความโชคดีมันก็ต้องอยู่ที่คนคนเดียวครับ ผมคิดว่าผมเป็น คนที่โชคดี ที่ได้ครอบครองรถคันนี้นะฮะเมื่อสักครู่ ก็เพิ่งทำการส่งมอบกัน นะฮะประชาชนมาร่วมแสดงความยินดีกันล้นหลามนะฮะหลายๆท่านบอกว่าแถวนี้ทำไมรถติด นะนอกจากงาน พระราชทานปริญญาที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วนะฮะอีกจุดหนึ่งที่คน ชาวขอนแก่นสนใจก็คงจะเป็น ที่นี่แหละครับโชคดีมินิมาร์ทนะฮะมาร่วมแสดงความยินดี กับรถนำเข้าตัวใหม่ ตอนนี้เจ้าหน้าที่จากทางบริษัทก็เดินทางกลับกันแล้ว นะฮะ พาไปทานอาหารกลางวันกัน นะอยู่แถวแถวบึงแก่นนครฮะหลายๆท่านคงเคย มาเที่ยวขอนแก่นแล้วก็แวะบึงแก่นนคร นะฮะเราไปทานส้มตำกันนะ ข้าวเหนียวเราก็นึ่งกันเองครับนึ่งไปผมว่าเจ้าหน้าที่เข้ามาผมก็แช่ข้าวไว้เมื่อคืนนี้ อีสานเขาเรียกว่าหมาข้าว นึ่งข้าวใส่กล่องไปเราเอาเสื่อ กระติกน้ำน้ำแข็งขึ้นรถไปด้วยนะฮะซื้อส้มตำเราต้มไข่ไปด้วย ปิ้งหมูเหลือเมื่อเช้าเราก็เอาไปนะ เราเน้นความประหยัดนะเรียบง่าย ไม่ได้ฟุ่มเฟือยอะไรนะฮะ หลายๆท่านบอกโอ้โหมีเงินซื้อรถเงินสดรถนำเข้าด้วย ทำไมประหยัดเหลือเกินนะฮะเราเอาแบบพอเพียง นะฮะ เดี๋ยวเทปต่อไปครับ ไปชมกัน ความงามความมหัศจรรย์ของรถนำเข้า ตัวใหม่ล่าสุด สักครู่ครับ